คาถามหาจักรพรรดิ พลังครอบจักรวาล เปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เพิ่มพูนบารมี ปรับภพภูมิให้แก่สรรพวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวร ก่อนสวดตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 พุทธังอธิธามิธัมมังอธิธามิสังฆังอธิธามิ